สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2021 กันอีกครั้งนะครับ เมื่อเราเป็นลูกพระเจ้า ผู้ที่เราควรเลียนแบบคือ 1. แบบอย่างของความเชื่อของเปาโล 2. แบบอย่างของผู้ที่เชื่อตามความเชื่อของเปาโล 3. แบบอย่างผู้ที่เชื่อไม่ได้อยู่บนรากฐานแห่งข่าวดีเหมือนเปาโล ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า พี่น้องทั้งหลายจงร่วมกันทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้า และเลียนแบบผู้ที่ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างที่เราได้ให้ท่านไว้ อาจารย์เปาโลได้หนุนใจพี่น้องชาวฟิลิปปี ให้เลียนแบบความเชื่อที่ถูกต้องของข่าวประเสริฐของพระเจ้า ตามที่อาจารย์เปาโลได้ประกาศไว้ และตามที่พี่น้องที่เชื่อวางใจในพระเจ้าอื่นๆ ที่ได้ยึดความเชื่อนี้ไว้ รับรู้ความจริงที่ว่า เมื่อท่านได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำให้ท่านได้บังเกิดใหม่ วิญญาณเก่าที่เป็นบาปของท่านได้ถูกตรึง ถูกฝังพร้อมกับพระเยซูแล้ว และได้ทรงให้ท่านเป็นขึ้นจากความตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์ด้วยฤทธิเดชอำนาจแห่งพระสิริของพระเจ้า ได้รับพระพรนานับประการฝ่ายวิญญาณเรียบร้อยไปแล้ว ได้เป็นผู้ชอบธรรม เป็นลูกของพระเจ้า สะอาด บริสุทธิ์ ความคิดจิตใจและวิญญาณได้ถูกเปลี่ยนใหม่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เลย ร่างกายที่ยังคงเป็นร่างกายเก่าก็ได้รับการชำระเป็นที่พระเจ้ารับได้ และเป็นวิหารของพระเจ้าที่พระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มาสถิตอยู่ในเรา นี่คือความหวังแห่งพระสิริ ตามที่พระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 27 ได้บันทึกไว้ว่า สำหรับพวกเราพระเจ้าได้ทรงประสงค์ที่จะสำแดงความมั่งคั่งอันทรงเกียรติสิริของข้อล้ำลึกนี้ในหมู่คนต่างชาติ คือพระคริสต์สถิตในท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นความหวังแห่งเกียรติสิริ ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เราก็ได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้เรียบร้อยไปแล้วในโลกวิญญาณ เราได้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าในสวรรคสถานร่วมกับพระเยซูคริสต์แล้ว เมื่อท่านรับรู้ความจริงเหล่านี้แล้ว ในระหว่างที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพื่อรอคอยร่างกายใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ ก็ให้ท่านดำเนินชีวิตให้ดีที่สุด ให้สมศักดิ์ศรีที่ได้เป็นลูกของพระเจ้า สำแดงตัวตนจริงๆที่เป็นธรรมชาติของพระเจ้าที่อยู่ในเราออกมา แปลว่าเราได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อก่อน แล้วจากนั้นเราค่อยมาทำดีทีหลัง ความเชื่อมาก่อนความประพฤติ รับเชื่อแล้วเป็นลูกพระเจ้าแล้ว ความประพฤติใดๆหลังจากที่เราเชื่อแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนสถานะการเป็นลูกของพระเจ้าของเราได้เลย ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับความรอดที่ให้เราฟรีๆ แค่เชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ขอบคุณที่ทรงประทานกำลังให้เราในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ให้สอดคล้องกับธรรมชาติใหม่ที่เราได้เป็นลูกของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน